ระเบิด ร้อยหมดตีครับผมสวย ก็มาอีกแล้วนะฮะแซมมี่นะครับผมกับเกม มันต้องเป็นสเต็ปดิ
ที่เขา
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ไปครับเพื่อนไปทางนู้นเราไปทางนี้แล้วกันครับ แล้วแผ่นดินจะงดงาม และคืนกลับมา เสิบ โหมาถึงก็กระสุนเพียบเลย มาถึงก็กระสุนเพียบเลย ไม่มีคนลงมาได้เหรออะไรวะ มันก็จะมีคนลงมาเฮ้ยเกาะสามสวย เกาะสามสวยสวย ชึบ ข้างบนนี้มีอะไรครับผม มียาแล้วก็กระสุน ตรงนี้มีอะไร <coughs> ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรในกอไผ่ เจ็บตรงนี้เป็นลูกซองควง ตรงนี้เป็นระเบิด
การเอากระมังลง
ตรงนี้เป็นสโคปสอง
แล้วก็เปิดน้ำใส่กระมังให้เลย
ปืน
หอมอ่ะ
พัดมาโอเคสวย ยังไม่เจอไอ้บอลครับ <coughs> จุด กระสุนยังเยอะ จุด อันเนี้ยมันควรจะคู่ได้นะ แต่ไม่รู้มันจะเปิดคู่ไง แต่ถ้าเกิดเป็นในโหมด 4-4 มันเปิดคู่ได้นะ แต่โหมด50คนมันเปิดคู่ไม่ได้อะ
จะออกเด็ก
เปิดยิงกระสุนคู่อะ แต่ผมเราจะออกล่านะ กระสุนพร้อมแต่ไอ้วอลไม่พร้อมเลย ไอ้วอลไม่มี เห็นพนมมาครับผม
ถอดเสื้อผ้ามันก่อนล้างกระมังยัง
กระเป๋าสอง ชี้เป้าให้เพื่อนครับเผื่อใครยังไม่ได้ครับผม เผื่อใครยังไม่ได้กระเป๋าสอง อุ้ยตก เนี่ยเคยขึ้นรูตรงนี้ทุกคน แล้วติด ออกไม่ได้แก มันจะทำให้ใหญ่กว่านี้หน่อยไม่ได้ได้ไงวะ เนี่ยมันโดดเลยอ่ะเคยเสียเวลากับตรงนี้นานมากอ่ะ คือแล้วตัว Free Fire มันเดินแบบ มันเลยอ่ะมันกระโดดเลยได้ไกลมากอ่ะ เซ็งมากเลยเสียเวลาตรงเนี้ย ต้องวอน GM ไปทำนะครับ GM อย่ามัวแต่พัฒนาเกม เอ้ยพัฒนาของ พัฒนาเกมให้มันดีขึ้นนะครับ เห็นก็บอกจะปรับใหม่นะ ไม่ทำไมวะ ยิงถังน้ำมันนะ
ไม่เอาใส่โอ่งตักให้มันล่ะ
ยิงถังน้ำมันเหรอ ชิบ มีคนไหมไม่มี ไม่มีคนหาไอ้วอลสักหน่อยครับผม เฮ้ยชิบสไนป์ปะเนี่ย ไม่ใช่ครับ นึกว่าสไนป์
ใส่โอ่งแล้วอาบให้มันล่ะ
ปลายปืนก็ไม่มีระเบิดแสงเข้าไปฮะ ไม่ใช่ครับผม ปลายปืน
ล้างกระมังแล้วก็ให้มันไปลง
เป๋าสอง
ไปลงกระมัง
คนหรือเปล่า ยังไม่เห็นคนนะ
ไปเด็ไปลง
แต่เห็นที่ยับเกาะอยู่ ไม่ได้หมวก ถ้าได้หมวกสักอันก็คงจะดี กดอัพเกาะตรงนั้นได้ ไม่มีเพื่อนเลย มีหมวกไหมไม่มี เพื่อนอัพเกาะไปแล้วด้วย อยากจะได้หมวกสักอัน หมวกกันหัวเตะ ชุ่มวับ แต่ยิงคน ยิงใครครับผม ตรงนี้มีคน ใช่ครับผม มันหัวแตกไปแล้ว แตกหนึ่งครับผม อยู่บ้านนี้ด้วยนะ มีอยู่บ้านนี้ด้วยครับผม แอบก่อน สังหารไปหนึ่งแล้วครับ กล้ามากที่ยิงเพื่อนเรา มันอยู่บ้านนาครับผม ไปครับผม ระเบิด โอ้ยตายครับผม ตายแล้ว สวย
ลอยๆนั่นไปไหนวะ
มีใครอยู่ไหมครับผม อยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างล่างทุกคน เฮ้ยอยู่ข้างบน
ทำผมหน่อย
ขา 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 เรียบร้อยหมดตี้ครับผมสวย เก็บให้หมด เก็บให้หมดก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ได้หมวกแล้ว ผมขึ้นไปเก็บสโคปสี่ก่อน ปึ๊บ เก็บสโคปสี่ เก็บหมดตี้เลยครับคนเดียวโหดปะล่ะ โหดปะล่ะ ผมมาคนมันโหดทุกคน <coughs> โอเค ไป ตรงนี้มีตาล่าสังหารครับผม ดูกันตาล่าสังหารมีอะไรตรงนี้ครับ มีระเบิด มีหมวกสอง สกากอซ่าผม โอเค ไป พร้อมเลย พร้อมเลยครับเพื่อน ไหนดูวงนี้วงไปไหนอ่ะ <coughs> อ๋อ มีคนอีกแล้วเหรอ คนอีกแล้วเหรอ คนอยู่ตรงไหน แตกแล้วเหรอ คนแตกแล้วเหรอครับผม ไป ลุยครับผม <coughs> คนมันโหดอะ คนมันโหดทำอะไรก็โหด กระทะโอเคสวย ไปผมไปทางโรงงานครับ ซิมีอะไรต้องทิ้งไหมไม่มีเลยครับ ไม่มีอะไรต้องทิ้ง ไอ้วอก็ไม่มี เวยเนย สุด ไอ้วอก็ไม่มี มีคนไหมแถวนี้ ช่วงนี้ต้องการออกล่าครับ ทำอะไรยิงถังน้ำมันเหรอ ไปไปไป อยากจะได้ไอ้วอลสักอันหนึ่งอะ กระสุน AR 12 นัด <coughs> AR 12 นัดแปลว่ามีคน มาฟาร์มของตรงนี้ไปนะทุกคนนะ มีกระสุน AR ทิ้งไว้เนี่ย มีกระสุน AR ทิ้งไว้แปลว่าต้องมีคน นี่คืออะไรเนี่ยศพคน ศพคนที่ตายไปแล้ว
แหกปากทำไมนักไหว้วะ
นั่นเพื่อนเรา มันเพื่อนเรา โอ้โห ปั๊มยาเลย โดดเลย แม่เจ็บเลย หายไปครึ่งหลอด ข้าวฟ่าง น้องเข้าห้าง
เฮ้ย ร้านก่อนไม่เล่นคนเดียว
ไปขี่รถไป ผมวิ่งแล้วกันครับ ขี่รถเปอร์เซ็นต์ตายสูงครับ โดนลุมยิงสูง ชึบ ไปไปไปออกล่าผมเหลือเท่าไหร่ เหลือ13 คน12 คน ได้เวลาออกล่าแล้วพนม <coughs> ไม่มีไอวอลด้วย ศพเมื่อกี้ก็ไม่มีไอวอล เดโซน เดโซนเดโซน จะโดนเดโซนข้ามเนี่ย เฮ้ยเบอร์สี่โดน เบอร์สี่โดนยิงครับ น้องเข้าฟังกันสักอย่างอะ ยิงคนตรงไหน อ๋อเพื่อนดาว เพื่อนดาวเพื่อนดาว ใช้สไนเหรอ ใช้สไนครับผม โอ้โหเกิน เฮ้ย อ๋อตัวข้างนี้ โอ้ผมไม่เห็นมีตัวข้างนี้ ตายเลยครับผมโหไม่เห็น เหยียบกับระเบิดหรือโดน N19 อ่ะ น้องข้าวฟ่างก็ตายไปแล้ว ใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายโดน M79 ฮะนี่ บอกแล้วเปอร์เซ็นต์ตายสูงครับขี่รถ